AEC Update โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
ผลจากการประชุมสุดยอดอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่มีการดำเนินการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียนหรือ อาฟตา ทำให้อาเซียนได้กำหนดทิศทางการดำเนินนโยบายเพื่อมุ่งไปสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ซึ่งจะมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือนับจากนี้อีกประมาณ สาม ปี กระแสการเข้าร่วม AEC จึงเป็นที่พูดถึงอย่างมากในภาคเศรษฐกิจไม่เพียงแต่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้นหากแต่เป็นความร่วมมือของประเทศสมาชิกทั้ง สิบ ประเทศอีกด้วย วันนี้ช่วง AEC Update จะไปตามติดความคืบหน้าการเข้าร่วมประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนว่ามีความเปลี่ยนแปลงจากการเจรจาเดิมหรือไม่อย่างไร กับอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศค่ะ
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นเป้าหมายสำคัญที่ประเทศสมาชิก สิบ ประเทศของอาเซียนก็กำลังดำเนินการที่จะเข้าสู่การรวมตัวกันเป็นประชาคมภายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มีเวลาอีกประมาณ สาม ปีนะคะ แต่จริงๆแล้วอาเซียนเองก็ไม่ได้ทำเพียงแค่การรวมตัวกันเพียง สิบ ประเทศสมาชิกเท่านั้น เราก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความเข้มแข็งในการที่เราจะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศสมาชิกอาเซียน ในการประชุมอาเซียนซัมมิตระดับผู้นำของสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศ นอกเหนือจากมีการประชุมระหว่างกันเองแล้วเนี่ยผู้นำอาเซียนก็ได้มีการประชุมร่วมกับประเทศที่เป็นพันธมิตรนะคะ คือจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เรียกว่าอาเซียนบวกสาม และในอีกเวทีหนึ่งก็คืออาเซียนบวกหก แต่ในปีนี้พิเศษก็คือว่าเรามีสมาชิกใหม่เข้ามาในเวทีอาเซียนบวกหก ก็กลายเป็นอาเซียน สิบ ประเทศบวกแปด คือบวกสหรัฐและรัสเซียด้วย เวทีนั้นเราเรียกว่าเวทีเอเชียตะวันออก ซึ่งก็เป็นการพบปะระหว่างผู้นำ แล้วก็ได้มีการปรึกษาหารือ และมีผลลัพธ์ออกมาหลายๆอย่างในทุกด้านก็ไม่ใช่เฉพาะด้านเศรษฐกิจอย่างเดียว แต่ว่าผลสำคัญในสิ่งที่ผู้นำอาเซียนได้ประกาศออกมา คือการทำกรอบที่จะรองรับความเป็นไปได้ที่จะมีการเปิดเจรจาระหว่างอาเซียน สิบ ประเทศ กับประเทศที่เป็นภาคี เอฟ ที เอ อยู่ในปัจจุบันอีก หก ประเทศ ซึ่งกรอบอันนี้มีการวางหลักเกณฑ์ของอาเซียนในในฐานะที่อาเซียนจะเป็น คนกลางหรือจะเป็นศูนย์กลางนะคะในการที่จะวางพื้นฐานวางหลักวางแนวทางที่จะกำกับการเจรจาในสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นอาเซียนบวกประเทศพันธมิตรรวมกันเป็นความตกลงอีกฉบับฉบับใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็เห็นได้ชัดว่าประเทศในเอเชียโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาเซียน เก้า ประเทศและพันธมิตร เอฟ ที เอ อีก หก ประเทศซึ่งรวมออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ด้วย ก็เป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องพัฒนาตลาดพัฒนาความสัมพันธ์การค้าและการลงทุนระหว่างกัน ให้ เข้มแข็งแล้วก็ให้ขยายตัวอย่างยั่งยืนมากขึ้น
สนับสนุนโดย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์
กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ เปิด AEC Information Center ศูนย์ความรู้เกี่ยวกับการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ควบคู่ไปกับการให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมทั้งผู้ที่สนใจ สามารถติดต่อศูนย์ AEC Information Center ได้ที่ชั้น สาม กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์